เช็คฝุ่น application สามารถเช็คได้แล้ววันนี้ ทุกพื้นที่ทุกพิกัด ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนแห่งหนตำบลใด รู้ได้แค่ปลายนิ้ว และนี่คือหน้าตาของ application เช็คฝุ่น สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS หลังจากนั้นกดไปที่ปุ่มเช็คฝุ่น ก็จะเห็นพื้นที่ที่เราอยู่ณปัจจุบัน ว่ามีลักษณะอากาศเป็นอย่างไร ไม่ว่าเราจะเดินทางไปไหน ขึ้นเหนือ ล่องใต้ ตะวันออก ตะวันตก เราก็สามารถรู้ค่าฝุ่นละอองได้ทุกที่ หน้าจอจะบอกให้เราทราบว่า วันนี้อากาศดีหรือมีฝุ่นมากน้อยแค่ไหน นอกจากนี้ หน้าจอจะบอกพื้นที่ที่เราอยู่ และเวลาณตอนนั้น อัปเดตข้อมูลทุกชั่วโมง ว่ามี pm สองจุดห้า สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ส่วนกราฟด้านล่าง จะเป็นแนวโน้มของฝุ่นที่เราวัดได้ในช่วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่า ปริมาณฝุ่นจะมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ดำเนินการอยู่ในช่วงเวลานั้นๆเองครับ และสีจะเป็นตัวบอกว่า ณ ช่วงเวลานั้นอากาศดีหรือแย่ ความรุนแรงจะมีความแตกต่างกัน ส่วนด้านล่างจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า จังหวัดที่เราอยู่ เขตไหน หรืออำเภอไหน มีปริมาณฝุ่นละออง pm สองจุดห้า มากที่สุด หากต้องการดูรายละเอียด คลิกไปที่เมนู เลือกเช็คฝุ่นจากดาวเทียม เราก็จะเห็นปริมาณฝุ่นในภาพรวมทั้งประเทศ และสามารถดูแนวขอบเขตพรมแดนประเทศเพื่อนบ้านได้อีกด้วย หรือเรามีแผนจะไปท่องเที่ยวจังหวัดไหน ง่ายนิดเดียว สามารถกดเลือกดูจังหวัดนั้นได้เช่นกัน นอกจากนี้มีรายละเอียดศูนย์แจ้งปัญหาฝุ่นละอองอีกด้วย อย่าลืมนะครับ เช็คฝุ่น รู้ไว เข้าใจง่าย ด้วยปลายนิ้ว